กลับมาที่โต๊ะข่าวบันเทิงนะครับ 4838777 เรื่องจริงคนบันเทิงใดๆก็ตามนะครับแสดงความคิดเห็นมาได้นะครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้วันที่ 27 สิงหาคมนะคะก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของแม่ก้อยทาริกาค่ะผู้จัดละครค่ายมาสเตอร์วันนะคะปีนี้ก็อายุ 61 ปีแล้วนะคะแต่ว่าสุขภาพนี่ยังแข็งแรงมากเลยทีเดียวนะคะเมื่อเช้าที่ผ่านมาค่ะแม่ก้อยพร้อมด้วยลูกชายน้องเอิญนิธิพัฒน์นะคะแล้วก็พี่น้องในวงการบันเทิงค่ะแม่หนูสงสุดาอาจิมมยุรฉัตรพี่น้องอรุโนชาพี่ตุ๊กดวงตาพี่ปูปริศนาพี่เป๊ปนพสิทธิ์อเล็กธีรเดชน้ำฝนพัชรินมิเชลเบอร์แมนเอสเธอร์หนิงปณิตานี่มาพร้อมกับลูกสาวด้วยนะคะน้องนิรินค่ะแล้วก็มีเพื่อนๆพี่น้องอีกหลายท่านเลยทีเดียวค่ะที่มาร่วมทำบุญถวายสังฆทานและถวายภัตตาหารเพลพระสงฆ์105 รูปนะคะที่วัดเขียนเขตรังสิตคลอง3พร้อมเลี้ยงอาหารกลางวันแล้วก็มอบเครื่องเขียนอุปกรณ์การเรียนให้กับน้องๆนักเรียนโรงเรียนวัดเขียนเขตจำนวนกว่า200 คนอีกด้วยนะคะ ปีนี้แม่ก้อยค่ะก็บอกว่ามีความสุขมากนะคะเพราะว่าสุขภาพกายและใจเนี่ยดีแข็งแรงส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่ามีกัลยาณมิตรที่ดีที่ชักชวนกันสร้างบุญกุศลอยู่เสมอค่ะ
มิตรที่ดีค่ะที่สนับสนุนทั้งทางโลกและทางธรรมค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราในเมื่อจิตใจดีนะคะหน้าตาก็เบิกบานอิ่มบุญค่ะเพราะว่าพี่ๆทุกคนเนี่ยค่ะเป็นคนสนับสนุนตลอดเวลาค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องรักนะคะ แล้วก็โอ้ยคบกันมายาวนานนะ ก็ขอให้มีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็สมหวังทุกอย่างนะคะ
สาธุสาธุสาธุ
แล้วก็มีสิ่งดีๆ คนดีๆ เข้ามาในชีวิตเป็นน้องที่น่ารักอย่างนี้ตลอดไปค่ะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรง จะได้มีแรงต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งสุขภาพ กายสุขภาพใจ ขอให้เจริญในธรรมะด้วย
สาธุ
ค่ะสุขสันต์วันเกิดนะคะแม่ก้อยค่ะ
ครับ และหลังจากที่เราได้นำเสนอข่าวอาการป่วยของนักแสดงอาวุโสนะครับคุณอาไพโรจน์ใจสิงห์ออกไปนะครับก็มีคนทั้งในวงการบันเทิงและนอกวงการนะครับไปเยี่ยมเยียนคุณอาที่บ้านโชคชัย
ค่ะ
4 พร้อมทั้งโทรศัพท์ให้กำลังใจกับคุณนกโชติรสภรรยาของคุณอาไพโรจน์อย่างมากมายนะครับซึ่งทางครอบครัวก็ฝากขอบคุณทุกกำลังใจครับพร้อมฝากชี้แจงกรณีที่มีข่าวออกมาว่าครอบครัวนั้นได้เปิดรับบริจาคเงินช่วยเหลือผ่านทางบัญชีเพื่อเป็นค่ารักษาพยาบาลนะครับเกรงว่าจะเป็นการเข้าใจผิดนะครับซึ่งจริงๆแล้วครอบครัวต้องการแค่กำลังใจจากเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงให้แวะมาพูดคุยและเยี่ยมเยียนเท่านั้นรวมถึงแจ้งข่าวให้แฟนละครได้ทราบส่วนภาพและเบอร์บัญชีนะครับที่พี่น้องและรวมถึงลูกๆหลานๆในวงการบันเทิงนั้นได้ช่วยกันแชร์ข้อมูลในโลกของโซเชียลเน็ตเวิร์กก็เป็นการรวมตัวของคนบันเทิงที่เคยร่วมงานกับคุณอาและอยากจะแสดงน้ำใจหยิบยื่นความช่วยเหลือให้กับคุณอาไพโรจน์ในฐานะนักแสดงอาวุโสที่ทุกคนรักนะครับ
ค่ะส่วนเมื่อวานนี้นะคะก็ถือว่าเป็นฤกษ์ดีเลยทีเดียวนะคะมีคนวงการบันเทิง2คู่ด้วยกันนะคะที่จัดงานพิธีแต่งงานเนี่ยนะคะคู่แรกค่ะหนุ่ม X ทิตินันนะคะกับแฟนสาวดีไซเนอร์นี่คบกันมา8ปีค่ะเหตุผลก็เพราะว่าผู้หญิงบอกว่าแหมเห็นแล้วก็ไม่ค่อยมีพลังงานชีวิต <laughs> เลยอยากจะดูแล
เห็นบอกว่าน่าสงสารจังด้วยไม่ใช่เหรอ
ผู้หญิงอยากดูแลผู้ชายนะคะส่วนอีกคู่หนึ่งนะคะนักร้องหนุ่มพีทพีระกับแฟนสาวนักธุรกิจนี่ก็ดูใจกันมา7ปีเลยทีเดียวนะคะโอ้โหบรรยากาศงานวิวาห์เนี่ยยังเหมือนกับเข้าไปในบรรยากาศของ Lord of the Ring ยังไงก็อย่างนั้นเลยนะคะไปติดตามค่ะ
คบหาดูใจกันมา 8 ปีดาราหนุ่ม X ทิตินันสุวรรณศักดิ์วัย 34 ปี ก็ควงแฟนสาวอิวกิติยาหมากสีทองดีไซเนอร์วัย 32 ปี ลั่นระฆังวิวาที่ร้านอัลปาก้าในบรรยากาศแบบโบฮีเมียนตามความชอบของฝ่ายหญิง โดยมีเพื่อนในวงการร่วมแสดงความยินดีค่ะ ทั้งคู่บอกจดทะเบียนสมรสกันเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ และมีพิธีมงคลสมรสที่บ้านของฝ่ายหญิงที่จังหวัดกาญจนบุรีเมื่อ 15 สิงหาคมที่ผ่านมา สินสอดมีเรือนหอราคา 5 ล้านบาท เงินสด 500,000 บาท และทองคำ 5 บาท พร้อมเผยความประทับใจที่มีต่อกันค่ะ
จริงๆแล้วผมประทับใจตั้งแต่วันแรกที่เจอเขาครับเขา มาบอกผมว่าทำไมผู้ชายคนนี้เศร้าจัง ทำไมผู้ชายคนนี้ดูไม่มีพลังเลยอะไรเงี้ยจะช่วยผู้ชายคนนี้ยังไงดีอะไรเงี้ยเขาดูเป็นห่วงดีครับแล้วเขาก็ทำอย่างนั้นมาตามคำพูด
ของอิ๋วรู้สึกว่าพี่เอ็กซ์ดูแลมากขึ้นจากที่เป็นแฟนแล้วเปลี่ยนมาเป็นภรรยาค่ะเขาจะดูแลมากขึ้น จะอบอุ่นมากขึ้นนะคะ
ครับผมก็คนแรกเนาะไม่เคยมี
ไม่ห่วงหรอก <laughs> คืออิ๋วรักพี่เอ็กซ์อยู่แล้วค่ะก็ รักทุกวันนะคะ จะบอก
เจ็บนั่นน่ะ
สำหรับเรื่องทายาททั้งคู่ปล่อยให้มีตามธรรมชาติและตั้งใจว่าจะไปฮันนีมูนที่เชียงใหม่ค่ะ ส่วนนักร้องหนุ่มพีทพีระเทศวิสารวัย 34 ปีก็จูงมือเลมอนทัศนวรรณประชุมชนนักธุรกิจสาววัย 32 ปีที่คบหาดูใจกันมา 7 ปีเลี้ยงฉลองมงคลสมรสที่หอประชุมกองทัพเรือซึ่งเนรมิตให้เป็นดินแดนเอลฟ์ในภาพยนตร์ Lord of the Rings โดยมีเพื่อนทั้งในและนอกวงการร่วมยินดีค่ะ โดยหลังแต่งงานทั้งคู่บอกจะหาฤกษ์ไปจดทะเบียนสมรสกันรวมทั้งอยากมีทายาททันทีและวางแผนไปฮันนีมูนที่ประเทศรัสเซียค่ะ สายฝนชีช้างรายงาน
เดี๋ยวนี้งานแต่งงานบรรยากาศนี่ไม่ธรรมดาแล้วนะคุณจ้อ
ถ้าคู่คุณพีทนี่ไปจัดที่นิวซีแลนด์นี่ก็ใช่เลยนะครับ
ใช่เลยนะคะ
Lord of the Ring ทันทีนะครับยินดีด้วยนะครับทั้งสองคู่ครับ
ค่ะ
มาที่คุณติ๊กกัญญารัตน์นะครับพิธีกรสาวสวยจากเซไฮครับหลังจากส่งภาพยนตร์เรื่องตั้งวงนะครับซึ่งเธอก็นั่งแท่นเป็นผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์เป็นครั้งแรกนะครับเข้าชิงรางวัลในเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเบอร์ลินครั้งที่
ค่ะ
63 ที่ประเทศเยอรมนีนะครับเมื่อวานนี้ก็ได้เปิดตัวภาพยนตร์เรื่องนี้ในรอบสื่อมวลชนนะครับที่เมเจอร์รัชโยธิน มีผู้บริหารของทางช่อง 3 ครับคุณสุรินทร์กฤติยาพงษ์พันธ์คุณวิบูลย์รัตนขจรคุณปิ่นกมลมาลีนนท์และคุณแอฟทักษอรรวมถึงบอยโชคชัยนะครับมาร่วมแสดงความยินดีซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ครับผู้กำกับภาพยนตร์คือคุณคงเดชจาตุรันรัศมีเขียนเรื่องนี้ขึ้นเพื่อส่งบทเข้าประกวดในโครงการหนังเฉลิมพระเกียรติในหลวงสำนักงานศิลปะร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรมนะครับและได้จัดสร้างขึ้นเมื่อปีที่แล้วโดยคุณติ๊กนั้นซึ่ง เนื้อเรื่องนะครับเป็นการนำเสนอวัฒนธรรมเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องการแก้บนของเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งนะครับที่ได้บนบานศาลกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้จนเมื่อสำเร็จตามปรารถนาพวกเขาก็ได้ไปเรียนรำไทยเพื่อมารำแก้บนนะครับโดยเรื่องนี้ได้นักแสดงหน้าใหม่ทั้งหมดมาร่วมแสดงซึ่งคุณติ๊กบอกว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกก็คาดหวังว่าอยากจะให้ประสบความสำเร็จและคาดว่าจะมีหนังเรื่องต่อๆไปอีกนะครับ
ปีหนึ่งเนาะเพราะว่าเราถ่ายทำด้วยแล้วก็ได้ไปเข้าประกวดแล้วก็รอเวลา
อืม
timing ที่จะมาฉายเข้าโรงให้คนได้ชม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ฮะ
ถึงเวลาวันนี้จริงๆตื่นเต้นต้องบอกว่ามันเป็นหนังอนุรักษ์หรือว่าเป็นหนังวัฒนธรรมจริงๆมันไม่ใช่
ครับ อืม อืม อืม
แบบว่าเห็นเราใส่ชุดไทยแล้วจะเป็นอย่างนั้นคือเป็นแค่การถ่ายทอดความเชื่อที่มนุษย์เรามันหายไปแล้ว
อืม
กับเอาความเชื่อเหล่านั้นมาดึงมันใช่หรือเปล่าไปใช่ความเชื่อเหล่านั้นหรือเปล่าแล้วมันมีจริงไหมมันสัมผัสได้หรือเปล่า
อืม
ครับภาพยนตร์เรื่องตั้งวงอีก2วันก็จะลงโรงนะครับ29
ค่ะ
สิงหาคมนี้ครับ
ค่ะทางโต๊ะข่าวบันเทิงนะคะขอแสดงความเสียใจกับผู้จัดละครค่าย Good Feeling ค่ะพี่คิงสมจริงศรีสุภาพนะคะสูญเสียคุณพ่อสมบัติศรีสุภาพค่ะท่านก็จากไปอย่างสงบนะคะด้วยโรคชราวัย 82 ปีเมื่อเช้าวานนี้โดยตั้งศพบำเพ็ญกุศลอยู่ที่ศาลา 6 วัดเสมียนนารีมีญาติๆรวมถึงผู้จัดละครอายุยุวดีพี่น้องในการบันเทิงนะคะน้องแพนพรสวรรค์กฤษอมรชัยฤกษ์ค่ะก็มาร่วมแสดงความเสียใจนะคะพี่คิงบอกว่าที่ผ่านมาคุณพ่อก็เป็นแบบอย่างที่ดีมากในการดำรงชีวิตโดยเฉพาะเป็นต้นแบบในการเป็นนักสู้ต่อปัญหาและอุปสรรคต่างๆก็ถึงเวลาแล้วที่คุณพ่อจะได้พักผ่อนอย่างสงบแล้วก็ในเย็นวันนี้นะคะ 6:30 นค่ะทางช่อง 3 ก็จะร่วมเป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรมศพด้วยนะคะแล้วก็จะมีพิธีฌาปนกิจศพในวันพฤหัสบดีที่ 29 สิงหาคมนี้ค่ะในเวลาบ่ายโมงนะคะที่วัดเสมียนนารีพี่คิงก็บอกว่าช่วงนี้เหนื่อยหน่อยค่ะเพราะว่าไหนจะต้องมาจัดการธุระศพของคุณพ่อแล้วก็เร่งตัดต่อละครนางร้ายสายลับซึ่งใกล้จะจบในสัปดาห์หน้ารวมถึงวันนี้เนี่ยก็มี fitting ละครเรื่องใหม่ด้วยนะคะรักออกฤทธิ์ซึ่งก็ได้โป๊ปกับน้องมิวนะคะมาแสดงคู่กันเดี๋ยวน้องโป๊ปกับมิวก็จะมาพูดคุยกับเราด้วยนะคะ
ครับในช่วงหน้านี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็เตรียมออกอากาศเป็นตอนแรกในวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้นะครับสำหรับดาวเกี้ยวเดือนนะครับซึ่งวันนี้ก็จะเป็นการถ่ายทำเป็นวันสุดท้ายด้วยนะครับเรามีฉากมาเรียกน้ำย่อยกันก่อนนะครับเป็นฉากที่แสดงความรักแบบหวานซึ้งนะครับเป็นบทอารมณ์หน่อยระหว่างพระนางนะครับคุณอ้ำอธิชาติกับคุณเจนี่อัศวเหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งฉากหวานน้ำตาลเรียกพี่ที่แฟนๆ จะได้เห็นกันในละครเรื่องดาวเกี้ยวเดือนของค่าย Broadcast Thai Television กับการเปิดใจระหว่างประกายดาวกับคุณชายจันทร์ที่มาสารภาพรักลงเอยกันในวินาทีสุดท้าย สวนทางกับชีวิตจริงที่ฝ่ายหญิงนางเอกเจนนี่เทียนโพสุวรรณชิงเป็นฝั่งเป็นฝาเปลี่ยนนามสกุลเป็นอัศวเหมไปก่อนแล้ว งานนี้จึงต้องจับตาไปที่ฝ่ายพระเอก ที่พอถูกถามว่าก่อนจะมาเข้าฉากกอดกันแนบแน่นหวานซึ้งแบบนี้ ต้องขออนุญาตอะไรฝ่ายหญิงเป็นพิเศษก่อนหรือไม่ เลยได้คำตอบแบบล้อเล่นขำๆจากพระเอกอ้ำอธิชาติแบบนี้ครับ
ก็ต้องจุดธูปแล้วก็เอาพวงมาลัยไหว้เจนนี่ก่อนนิดนึงว่าขอแต่เนื้อต้องตัว love scene สักนิดนึงนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่มีเหมือนเดิมค่ะ <laughs> เดี๋ยวก็ตามมาติด
ทำไมหัวเราะแห้งๆอ่ะ เพราะว่าเต็มที่หน่อย ยังครับยังไม่มีครับ จริงๆเหมือนเจนนี่ก็ได้อาจจะแบบว่าไม่ทันตั้งตัวอะไรเงี้ยตื่นเต้นดีตื่นเต้นกว่านะครับวันนั้นผมมีคนใช้ถ่ายรูปผมก็งงว่าทำไมต้องเป็นท่านี้ก็นึกว่าคาราบาวแดงหรืออะไรสักอย่าง อ๋อเพิ่งรู้มาจากเพื่อน เท่นะเนี่ยเราอ่ะ
ต้องจดลิขสิทธิ์ละ ใครจะทำก็เหมือนกับกล้าๆกลัวๆนิดนึง <laughs> ดาวเกี้ยวเดือนนะคะวันที่ 29 นี้เจอกันแน่นอนค่ะ
อย่าพลาดนะครับ
และในการถ่ายทำครั้งนี้หนุ่มอ้ำยังได้พาเจ้าฮักกี้ สุนัขพันธุ์โกลเด้นรีทรีฟเวอร์ที่เคยสร้างวีรกรรมไปกัดกับสุนัขข้างบ้าน จนหนุ่มอ้ำเข้าไปห้ามถึงขั้นได้แผล มาคอยนั่งเฝ้าเป็นขวัญใจในกองถ่ายอีกด้วย พร้อมฝากไปถึงแฟนๆที่เป็นห่วงว่าตอนนี้ แผลที่หลังฝ่ามือดีขึ้นเรื่อยๆ จนใกล้จะหายดี 100% แล้วครับธนภูมิเท้านอกรายงาน
ค่ะไปดูการซ้อมของศิลปินแขกรับเชิญหนุ่มป๊อตโมเดิร์นด็อกนะคะในคอนเสิร์ต The Palace Legend of Retro ค่ะซึ่งก็จะมีขึ้นในวันที่ 31 สิงหาคมวันเสาร์นี้แล้วนะคะ
ครับ
ป๊อตนี่ก็จะไปร้องเพลงตาสว่างแล้วก็รอวันฉันรักเธอค่ะเมื่อวานนี้ก็ซ้อมกับรุ่นพี่ทั้งพี่จี๊ดสุนทร พี่ต้นวงศกรนะคะพี่สายชนพี่พี พี่จืดวงไฟเวอร์นะคะพี่ออสแล้วก็พี่เต้ย พี่จิ๊บวสุแสงสิงแก้วด้วยนะคะทั้งหมดนี้เขาจะจัดกันในนามของ The Palace นะคะคุณจ้อ
ครับ
ซึ่งหนุ่มป๊อตก็บอกว่าดีใจที่จะได้ขึ้นคอนเสิร์ตกับศิลปินเพลงที่อยู่เป็นต้นแบบของเขาเนี่ยนะคะ
แกให้สัมภาษณ์น่ารักด้วยนะฮะพี่ป๊อตเนี่ย
ค่ะ จริงๆแล้วนอกจากหนุ่มป๊อตแล้วก็ยังจะมีพี่ดำ Forever ด้วยนะคะ
ผมเนี่ยตื่นเต้นมากเพราะว่า พี่ๆเนี่ย Royal Sprite มาเล่นที่โรงเรียนตอนป.1 นะครับ ทุกคนไปเล่นจับฉลากหรือว่าไปขึ้นม้าหมุนผมมานั่งดูคอนเสิร์ต ใครจะคิดว่าวันหนึ่งจะได้มาร่วมร้องเพลงกับ Royal Sprite และ Macintosh อันนี้คือเกียรติประวัติในชีวิต
ค่ะตอนนี้ก็ พี่ดำเฟรเวอร์ซึ่งอยู่ที่ออสเตรเลียนะคะก็เดินทางมาถึงแล้วก็คงจะไปซุ่มซ้อมกันที่ไหนสักที่หนึ่งนะคะเตรียมขึ้นคอนเสิร์ต
ครับ ก็คงต้อง ใกล้ซ้อมแล้วล่ะเพราะว่าคอนเสิร์ตนี้ก็วันเสาร์นี้นะครับที่ไบเทคบางนานะครับหลายท่านอยากไปดูมากเลยนะครับ
ค่ะ ใช่
ย้อนยุค
โดยเฉพาะยุคเรานะคะ
ต้องไปที่คนนั้นก็ต้องรู้จักเหมือนกันล่ะ
ใช่ไหมคะสวัสดีค่ะเคป๊อป
ยุคเดียวกัน
สวัสดีครับพี่หม่ำพี่เจ้าครับ
สวัสดีครับ
ยุคเราใกล้กันครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้นะครับผมก็มีภาพบรรยากาศงานประกาศผลรางวัล MTV Video Music Awards ประจำปี 2013 หรือ VMA ซึ่งจัดขึ้นที่นครนิวยอร์กเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมามาฝากคุณผู้ชมครับ จะสนุกสนานขนาดไหนนั้นไปชมกันเลยครับ เริ่มกันที่บรรยากาศการเดินบนพรมแดงก่อนเข้างานนะครับก็มีกองทัพนักร้องนักดนตรีชื่อดังระดับโลก เดินทางมาร่วมงานกันเพียบเลยครับ ทั้ง 5 หนุ่ม One Direction Katy Perry ที่มาในชุดเสือสาวแล้วก็ใส่กริลหรือว่าที่ครอบฟันทองฝังเพชรนะครับซึ่งเราเป็นแฟชั่นที่กำลังฮิตมากๆในขณะนี้ด้วยครับ ส่วน Taylor Swift นะครับ Selena Gomez แล้วก็ Jennifer Hudson ก็มาพร้อมกับชุดราตรีที่สวยโดดเด่นไม่แพ้ใคร ในขณะที่ 2 พี่น้องวัยทีนวิลโลแล้วก็เจเดนลูกชายและลูกสาวของวิลสมิธก็มาในชุดน่ารักสมวัยเพื่อร่วมกระทบไหล่นักร้องรุ่นพี่ในงานนี้ด้วยครับ ชมบรรยากาศการเดินบนพรมแดงของเหล่ากองทัพศิลปินกันไปแล้วนะครับ ก็มาดูบรรยากาศในงานประกาศรางวัล VMA กันบ้างครับ เริ่มกันที่การขึ้นแสดงโชว์ของ Lady Gaga ซึ่งถือเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่ที่เธอเข้าพักรักษาตัวจากการผ่าตัดสะโพก งานนี้เธอก็เลยจัดเต็มด้วยการเปลี่ยนชุดถึง 4 ครั้งตลอดการร้องเพลง Applause ซิงเกิลใหม่ของเธอครับ ขณะที่ไมลี่ไซรัสนักร้องสาวที่สลัดคราบวัยใสนะครับด้วยชุดที่ค่อนข้างเซ็กซี่บิกินี่สีนูดก็เรียกเสียงฮือฮาจากผู้ชมในความใจกล้าของเธอได้ไม่น้อยเลยทีเดียว และการแสดงที่ใครหลายคนรอคอยนั่นก็คือจัสตินทิมเบอร์เลกที่ขนเอาเพลงฮิตมาร้องเม็ดเล่กันอย่างสุดมัน ก่อนที่จะร่วมกับเพื่อนร่วมวงเก่าอย่าง NSYNC วงบอยแบนด์ยอดนิยมในอดีตครับ แล้วก็ปิดท้ายกับการแสดงเพลง Roar ซิงเกิลใหม่ของเคที่เพอร์รี่ที่มาในคอนเซปต์ของนักมวยสาวสวย ซึ่งเธอก็สวมชุดมวยไทยขึ้นแสดงด้วยครับ มาต่อกันที่ผลการประกาศรางวัลกันครับ เริ่มกันที่สาขา Song of the Summer กันก่อน ซึ่งปีนี้ก็ตกเป็นของ 5 หนุ่ม One Direction บอยแบนด์ชื่อดังอังกฤษกับบทเพลง Best Song Ever ครับ ในขณะที่สาขามิวสิกวิดีโอเพลงป๊อปยอดเยี่ยมหรือ Best Pop Video ได้แก่ Selena Gomez จากเพลง Come and Get It ครับ ส่วนสาขามิวสิกวิดีโอชายยอดเยี่ยมนะครับตกเป็นของ Bruno Mars จากเพลง Locked Out of Heaven ในขณะที่สาขามิวสิกวิดีโอหญิงยอดเยี่ยมก็ตกเป็นของ Taylor Swift จากเพลง I Knew You Were Trouble นั่นเองครับ แล้วก็ปิดท้ายกันที่รางวัลที่ใหญ่ที่สุดของเวทีนี้นะครับนั่นคือมิวสิกวิดีโอแห่งปีหรือ Video of the Year ที่ตกเป็นของ Justin Timberlake จากเพลง Mirrors นอกจากนี้นะครับเขายังได้รับรางวัลเกียรติยศ Michael Jackson Video Vanguard Award กลับบ้านอีกหนึ่งรางวัลด้วยครับ ทางรายการก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลทุกๆท่านด้วยนะครับพี่แหม่มพี่เจ้าครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่ป๊อปครับ
สวัสดีครับ
เอาละครับเราพักสักครู่นะครับช่วงหน้าเรากลับมาครับใครชมคุณชายประวรรุตนะครับก็ถามนะครับว่า
ค่ะ
เมื่อไหร่จะมาจับคู่กันอีกนะครับคราวนี้สมใจแล้วครับกับละครเรื่องรักออกฤทธิ์นะครับสักครู่กลับมาครับพบกับน้องโป๊ปธนวัฒน์วัฒนภูติและน้องมิวนิษฐาจิระยั่งยืนโต๊ะข่าวบันเทิงช่วงหน้ากลับมาครับ
คิงสมจริงศรีสุภาพจับโป๊ปธนวัฒน์พลิก character จากคุณชายเป็นหนุ่มเซอร์ติดดิน ประกบคู่อีกครั้งกับมิวนิษฐา กับบทบาทสาวเปรี้ยวเท่ในละครโรแมนติกคอมเมดี้รักออกฤทธิ์
เรียกว่าเป็นอีกคู่หนึ่งนะคะที่แฟนคลับนี่โอ้โหอยากจะ
ครับ อืม โอ้
ดูเหลือเกินนะคะว่าเมื่อไหร่จะมีละครคู่กันอีกนะคะ
ฮะ ก็เหมาะกันนะผมดูเนี่ยนะฮะ
ค่ะเหมาะยังไงคะนอกจอหรือในจอ
อืม เหมาะ ไม่เดี๋ยวดูคอนเซ็ปต์หนังละครเรื่องนี้ซะก่อนเดี๋ยวก่อน
รักออกฤทธิ์นะคะสวัสดีค่
รักออกฤทธิ์
สวัสดี
ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับโป๊ปกับมิวนะฮะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
เรียกว่านี่ fitting ยังไม่จบเลยนะเสื้อผ้าอะไรเงี้ยนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
รีบมาออกรายการก่อนนะคะก็ขอบคุณมากเลยทีเดียวนี่มาในชุดของ
อืม
character ที่จะเล่นในละครเรื่องนี้เลยทีเดียว
ใช่ครับ
ใช่
ค่ะ
ใช่ครับ
ฮะ
โป๊เป็นยังไงโป๊ดูแบบถอดมาดคุณชายเลยเนาะ
ดีครับสนุกดีครับที่ได้เปลี่ยนบทบาทเปลี่ยน
ค่ะ
character เป็นจากคุณชายมาเป็นไอโจตัวซวยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ชื่อโจแต่
อ่า
ใช่ใช่
ว่าตัวซวย
ตัวซวยเป็น
อ่า
เพราะอะไรคะ
ตัวซวย ก็คือไปอยู่ไหนหัวหน้าตายหมดว่า <laughs> ประมาณนั้น
มันมีคอนเซปต์นะละครเรื่องนี้ขออนุญาตอ่านนะเมื่อสาวดวงกินผัวปะทะกับหนุ่มดวงซวยพิษบวกพิษจึงมาเกิดความรักแบบโรแมนติกขึ้นมา
แล้วก็ถามน้องมิวแล้วรู้สึกยังไงคะ
อะไรนะ
เขาแบบนิยามเนี่ยสาว
สาวดวง
ของมิวก็จะเป็น กินสามีค่ะก็คือจะแต่งงานกับสามีคนไหนก็จะต้องตายทุกคนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตายหมด
อ๋อ
ใช่
เราจะกล้ารักกันไหมเราจะกล้าแต่งงานกัน่ไหมเพราะว่าไอเราก็ตัวซวยนี่ก็ดวงกินผัว
ใช นี่ก็ เราก็กลัวเขาจะตายถ้าแต่งงานไปอะไรเงี้ยก็เลยแบบยังไงดี
จะยังไงเนี่ย อ่าฮะ มันก็จะเป็นเรื่องของ ความสนุกตรงนี้นะแล้วก็ผมก็เป็นนักสืบด้วยครับก็
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คือหน้าที่คือมาสืบเรื่องของเขาว่าเขาเป็นฆาตกรที่แบบกินผัวจริงหรือเปล่าหรือว่า
มา
หรือว่าฆาตกรรมหรือเขาเป็นคนฆ่าผัวเขาเองอะไรอย่างเงี้ยครับเป็น
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อเพราะว่าแต่งงานกับใครคนนั้นก็เสีย
เรื่องแบบ ตายหมด
ก็ตายหมดเลย
ชีวิตหมด
ใช่
ค่ะ
โจเลยต้องมาสืบว่า
ครับ ผมก็
เลยมา
งั้น
มาสืบใช่
สืบ
อืม
แต่ว่าสามีแต่ละคนก็ไม่ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดาค่ะอย่างของมิวสามีคนแรกก็เป็นหม่อมเจ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมิวก็
ค่ะ
ตอนเช้าก็ต้องไปร้อยมาลายไปเฝ้าแม่สามีตอนบ่ายสามีคนที่สองเป็นทำบ่อนค่ะตอนบ่ายก็เป็นแบบตัวเจ้คุมบ่อนควงปืนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
แล้วก็มีสามีคนที่สามเป็น คนคุมรีสอร์ทค่ะมิวก็ต้องไปเฝ้ารีสอร์ทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ดีเนอะความรักหลากหลายดีนะฮะ
ก็จะ ใช่จะหลากหลายมากค่ะมิวเนี่ย
นะฮะ
อ๋อแล้วโป๊ปมาเป็นคนที่เท่าไหร่ฮะหรือยังไง
ผมเป็นคนสุดท้ายของมิวครับผม
ใช่
อยู่ที่ผมสุดท้าย
อืม
อ๋อว่าจะแก้ดวงนี้ได้ไหมว่าจะแก้ดวงนี้ได้ไหมนะคะ
ใช่
อืม
แล้ววันนี้เห็นมีหนวดเคราเนี่ย character เราจะมีไว้หนวดไว้เคราเหรอคะ
อ่าฮะ จริงๆผมอยากไว้นะครับอยากให้มีแต่ว่าคือตอนนี้ก็เราก็นี่ผมไว้มาเองนะเนี่ยพี่คิงไม่ได้บอกก็คือ
ค่ะ
เราอยากลองเปลี่ยนดูแล้วก็ให้พี่คิงดูว่า เนี่ยเป็นลุคแบบนี้ดีไหมไอ้โจมันนะโจเป็นเด็กวัดด้วยครับแล้วก็แบบ
อืม
เป็นคนติดดินแบบ ซกมกหน่อยอยู่กับรุ่นน้อง มันจะมีรุ่นน้องไอ้ชื่อป๋องอีกคนนึงตัวเป็นแบบแก๊งกันเป็นเข้าขากันคอยแบบ
เป็นเข้าขากันอืม
เหมือนกับเฮ้ยไปสืบอันนี้ดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบ
อ่าฮะ
ค่ะ
เราก็เลยลองให้พี่คิงดูว่าไอ้ลุคเนี้ยโอเคไหมกับการ
อ๋อซกมกพอไหมพี่คิงแบบนี้
ซกมกพอไหมพี่คิงอะไรประมาณนั้น
นอกจากทั้งสองแล้วมีใครอีกคะที่ร่วมแสดงในละครเรื่องนี้คะ
อย่าง
แก๊งเดิม
แก๊งเดิมค่ะพี่เอพี่กฤตภาสมีน้องด้วย
หน่องก็มาครับ
ใช่ค่ะแล้วก็มีนักแสดงคนอื่นเพิ่มอย่างเช่น
ใช่ก็มีเห็นมีพี่เออนันต์บุญนาคมีอะไรที่เป็นพ่อมิวใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
ก็มีนักแสดงเยอะครับ
นักแสดงเยอะมากค่ะ
เพราะว่าเป็นอะไรนะ comedy อะค่ะ
เป็น romantic comedy
romantic comedy เพราะยังต้องมีแบบว่าดาราที่สร้างสีสันให้อะนะคะ
ใช่ครับ
เปิดกล้องหรือว่าถ่ายทำเมื่อไหร่เดี๋ยวเราก็จะเก็บภาพจากกองถ่ายนี้มาฝากแฟนๆกันนะคะ
เรียกว่าสมใจแฟนคลับแล้วแหละเพราะเขาอยากจะให้มาแสดงคู่กันนานแล้วว่าอย่างนั้นเถอะ
นะคะเดี๋ยวต้องไป fitting เสื้อผ้ากันต่อนะคะขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับโป๊ปกับมิวนะฮะ
ค่ะ สวยสมกันนะคะ
<laughs> สวยสมยังไง คนเอาเราพักนะครับช่วงหน้าเรากลับมาครับใน ตะลุยกองถ่ายวันนี้เรามีต้นรักริมรั้วกับคิวบิกนะฮะส่วนเก็บตกก็กับคุณกาละแมครับสนุกสนานกับการประปาครับวันนี้ครับ
คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องต้นรักริมรั้วโดยทันทีที่เจนั้นมาถึงกองถ่าย เจ๊ก็ชักสงสัยว่าอันนี้มันกองถ่ายละครหรือว่าห้องซ้อมร้องเพลง
โอมจงเงยขึ้นมาเงยขึ้นมา ชีวิตแค่โดนทำร้ายแค่ หัวใจสลาย
เดี๋ยว มาแบบนี้นะ ผู้หญิง
มีความลับที่อยู่ในใจ
บอกมาจะบอก
ไฟมาป่าหมดนะ
ได้
ได้อย่างไร
ก็ดูสิคะทั้งพระเอกนางเอกแทนที่จะท่องบท กลับยืนร้องเพลงกันอย่างสบายอารมณ์ แอะหมากคะ คิมคะ อันนี้มันกองถ่ายนะคะไม่ใช่เวทีคอนเสิร์ตทีวี3สัญจร คุณผู้ชมค่ะแม้ว่าหมากและคิมดูจะเข้าขากันดีในเรื่องความรักในเสียงเพลง แต่ในเรื่องของการต่อล้อต่อเถียงนั้น ก็ยังมีอยู่ตลอดเวลา
นี่อยากจะรู้ชื่อเจ้าบ่าวทำไมอะคะ ลายการ์ดยังไม่เลือกเลย ของใหม่
ดำ
อะไรนะ
ดำน้ำดำน้ำ ก็เขาบอกให้ ตี ก็ไม่ตีเอง
ถอยออกมาแล้วพี่พิมอย่างเงี้ย ซ้ายซ้ายพี่พิมซ้ายไปอีก
รู้มุมกล้องไหมเนี่ยตึกนี้ไม่มีใครแล้ว ยามอยู่ไหนไม่รู้ ลองโทรดิ โทรยามไหมไม่เอาจะรู้
เดี๋ยวโทรบอกยาม
จะเล่นเอง
จะเล่นเองจะเล่นเอง
ไม่ไหวไม่ไหวกับพระเอกคนนี้จริงๆบวมกระทันหันไงพระเอกอ่ะ
โอ้ยไอ้ของเอาซีดีไหม จะได้รถไปชนเอาซีดีไหม จะได้รถไปชน
ว่าตายตาย ซีดีเพื่อกันรถชน มันหมายถึง แรงมากค่ะมาก คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องคิวบิกซึ่งในวันนี้บอมธนินผู้เป็นพระเอกจะต้องเข้าฉากบูโดยก่อนการถ่ายทำจะเริ่มต้นขึ้นอาเมาผู้กำกับได้เล่นให้ธนินดูเป็นตัวอย่าง
นี่ โดดข้ามกล้อง กระโดดขากูไม่ค่อยดี ลองดูลองดู 3 2
แต่ด้วยอะไรบางอย่างที่ทำให้การถ่ายทำฉากบูวันนี้ สร้างปัญหาปวดหลังให้พระเอกทีมงานจึงต้องหา stand-in มาเล่นแทน
ช่วยด้วยค่ะ
โดยผู้กำกับก็พยายามจะหาเหตุผลมารองรับว่าทำไมพระเอกถึงเล่นเองไม่ได้
โดดได้ แต่มันลงไม่ได้อย่างนี้ มันหลังลง
เล็บเท้าผมกับไข่ดันบวมแบบนี้
แอะ ซึ่งแต่ละเหตุผลที่อาเมายกมันนั้นนึกว่าไม่พูดดีกว่าไหมคะ คุณผู้ชมคะเมื่อเห็นว่าพระเอกนั้นยังมีอาการเจ็บหลังกองถ่ายจึงได้หาฉากง่ายๆสบายๆมาให้ถ่ายแทน
3 2
หยุดนะเล่นไพ่เอง
ไม่เจ็บใครบอกเจ็บ
แอะซึ่งคือฉากทุบโต๊ะด้วยความโมโห โอ้ สรุปนอกจากเจ็บหลังแล้ว ยังได้เจ็บมือเพิ่มอีกโรคหนึ่งล่ะคะเนี่ย
เจ็บมากมากไม่รู้จะเจ็บไปถึงเมื่อไหร่
ไปที่เก็บตกกับคุณกะละแมกันต่อนะครับ เป็นเรื่องราวของแมสคอตของการประปาเขานะครับ เก็บตกวันนี้ครับ